การล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าหรือว่าเช็ดหน้าด้วยน้ำเกลือนะคะ ดีกับผิวจริงๆเหรอ วันนี้เบียร์มีคำตอบมาให้ทุกคนกันค่ะ จริงๆแล้วเรามักจะได้ยินว่าการล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า หรือว่าเช็ดหน้าด้วยน้ำเกลือ หรือว่าล้างหน้าด้วยน้ำเกลือเนี่ยมันดีที่สุดกับผิวนะคะ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันก็ไม่เสมอไปค่ะ ซึ่งแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคน อันนี้บอกเลยนะคะว่าเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง แล้วก็ อาจจะใช้ได้สำหรับคนที่ไม่แต่งหน้า ไม่ทาครีมบำรุงผิว ไม่ทารองพื้น ไม่ทากันแดดนะคะ ซึ่งพบว่าคนกลุ่มนี้มันมีน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคนที่แต่งหน้าอย่างเราๆเนี่ยมันเอาไม่อยู่ค่ะ ดังนั้นแล้วควรใช้ผลิตภัณฑ์เช่นสบู่ คลีนซิ่ง หรือว่าตัวเช็ดทำความสะอาดผิวก่อนที่จะทำการล้างหน้านะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างไม่หมดเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ1เลยนะคะ สิวอุดตัน 2นะคะ ปัญหาหมักหมมทำให้ผิวเนี่ยมีเขาเรียกว่าไม่ค่อยผลัดเซลล์นะคะ แล้วมันก็ทำให้หน้าหมองคล้ำ แล้วที่สำคัญอาจจะก่อให้เกิดริ้วรอยในระยะยาวด้วย เพราะว่าสารเคมีหรือว่าสารตกค้างในเครื่องสำอาง หรือว่ารองพื้นต่างๆนะคะ ทำให้เกิดการอุดตันของผิวตามร่องรอยต่างๆนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่สดใสนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดริ้วรอยขึ้นมาได้ ดังนั้นบอกเลยนะคะว่าการใช้เพียงแค่น้ำเปล่าหรือว่าน้ำเกลือสำหรับผิวของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้ผลดีทุกคนไปนะคะ บางทีอ่ะเห็นเพื่อนใช้ดี แล้วเราอยากจะใช้ตาม เอ๊ะทำไมผิวเราเนี่ยมันไม่สวยเหมือนเพื่อนนะ เพื่อนใช้แค่นั้น แต่เราต้องใช้อีกแบบหนึ่ง เพราะว่าสภาพผิวของเรามันไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วการ เช็ดหน้าด้วยน้ำเกลืออย่างที่รีวิวกันในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าใน TikTok อย่างเงี้ย เมื่อเทียบกับการล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะคะ ในการล้างหน้าเนี่ยควรจะล้างหน้าด้วย จริงๆนะ ถ้าเราไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย เราควรล้างหน้าด้วยน้ำเย็นดีกว่านะคะ เพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยทำให้หน้าแห้ง แล้วก็ก่อให้เกิดริ้วรอยด้วย แล้วเวลาล้างหน้านะบอกเลยทุกคน คือจะต้องล้างหน้าด้วย พอล้างเสร็จนะคะ ต้องทาครีมบำรุงภายใน 3 นาที เพราะว่าจะสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวได้ด้วย ที่สำคัญคือควรเลือก ตัว pH ของ สบู่นะคะ หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเพื่อให้มีค่าเป็นกลาง ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยนวลเนียนนุ่มชุ่มชื้นได้ค่ะ ผิวแห้งก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมในการบำรุงผิวทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ส่วนผิวมันเนี่ยก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการลดความมันนะคะ ดังนั้นแล้วการเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวให้เหมาะกับสภาพผิวเนี่ยดีที่สุด แต่สำหรับสาวที่ไม่แต่งหน้าใช้อะไรก็ได้ค่ะ ที่อ่อนโยนกับผิวเช่นน้ำเปล่าเป็นต้นค่ะ